สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วง Reflex Talk เช่นเคยครับหลังจบเกมการแข่งขันเราก็จะมาพบกันที่นี่ในทุกๆสัปดาห์ที่มีเกมการแข่งขันกันนะครับ สำหรับช่วง Talk ในวันนี้เราจะมาพูดถึงการแข่งขัน Formula 1 สนามที่ 3 ที่ออสเตรเลียกลางปีกัน street circuit ท่ามกลางต้นไม้สีเขียวที่สวยงามนะครับในเมืองเมลเบิร์น ที่ได้วนกลับมาจัดการแข่งขันอีกครั้งในรอบ 1,180 วันนะครับหรือว่ารวมๆ3 ปีกันเลยทีเดียว โดยครั้งสุดท้ายที่จัดก็คือปี 2019 นะครับซึ่งผู้ชนะในปีนั้นก็คือวันทลีบอทาสสมัยที่เขายังลงแข่งให้กับทีม Mercedes อยู่ โดยออสเตรเลียกลางปีในปีนี้นะครับเป็นเกมการแข่งขันที่น่าจับตามองมากๆเพราะการห่างหายไปนานอีกทั้งทีมแข่งรถแข่งและนักแข่งก็เปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควรนะครับทำให้ในรอบการฝึกซ้อม จึงสำคัญมากๆสำหรับทีมแข่งทุกทีมเพื่อเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดและเตรียมรถให้พร้อมสำหรับการ qualify จนไปถึงเกมการแข่งขันนะครับ โดยวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับใน section ของการ qualify เป็นความยอดเยี่ยมของทีมแข่ง Ferrari อย่างชาร์ล เลอแคร์ที่สามารถคว้า pole position ไปครองได้ ในขณะที่ 2 นักแข่งจากทีม Red Bull Racing ก็สามารถไล่จี้มาได้ติดๆทั้งแม็กซ์ เวอร์สตัปเปนที่ได้ออกสตาร์ทแถวหน้าคู่กับชาร์ล เลอแคร์ และเซอร์จิโอ เปเรสที่ออกสตาร์ทใน grid start ที่ 3 ส่วนทางด้านทีมแข่งแชมป์เก่าอย่าง Mercedes นะครับ Lewis Hamilton และจอร์จ รัสเซลก็ได้ออกสตาร์ทคู่กันในแถวที่ 3 ส่วนอีกทีมที่ทำผลงานได้ดีในวันเสาร์นะครับก็คือทีมแข่งแมคลาเรนทั้งแลนโด นอริสและนักขับเจ้าถิ่นอย่างแดเนียล ริคเคียโดที่คืนฟอร์มกลับมาแล้วนะครับหลังจากผลงานที่ไม่สู้ดีนักใน2สนามก่อน ส่วนอเล็ก อัลบอนของเรานะครับกับทีมวิลเลียมในสนามนี้โชคชะตาก็ไม่เข้าข้างเขาเท่าไหร่ครับเพราะว่าเขาโดนโทษปรับอันดับ grid start เนื่องจากโดนสุ่มตรวจปริมาณเชื้อเพลิงในถังนะครับที่เหลือน้อยกว่าเกณฑ์ที่กรรมการได้กำหนดเอาไว้ ทำให้อัลบอนต้องไปออกสตาร์ทท้ายแถวในวันอาทิตย์ซึ่งน่าเสียดายมากๆนะครับสำหรับอัลบอนของเรา และเมื่อเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันอาทิตย์หลังจากที่ได้รับสัญญาณปล่อยตัวชาร์ล เลอแคร์ในรถแข่งของเฟอร์รารี่ถือว่าออกตัวมาได้ดีเลยนะฮะ แม้ว่าจะถูกแม็กที่พยายามไล่จี้ขึ้นมาเพื่อจะหาจังหวะแซงในช่วงก่อนเข้าโค้งหนึ่งแต่ชาร์ล เลอแคร์ก็ยังคงสามารถรักษาตำแหน่งผู้นำเอาไว้ได้และฉีกขึ้นนำทันทีนะฮะ ตามมาด้วยแม็กซ์ เวอร์สตัปเปนนะครับแล้วก็ Lewis Hamilton ที่สามารถพุ่งขึ้นมาอยู่ในอันดับ 3 ได้แซงหน้าเซอร์จิโอ เปเรสและแลนโด นอริสไปได้ในช่วงโค้งหนึ่ง ก่อนที่การแข่งขันจะเข้าสู่รอบที่ 2 ครับ teammate ของผู้นำอย่างคาร์ลอสไซ รถของเขาก็ได้หลุดออกนอก track ก่อนจะหมุนไปจมอยู่ในบ่อกรวด จากจังหวะที่เขาพยายามจะแซงเพื่อทำอันดับขึ้นมาทำให้คาร์ลอสไซไม่จบการแข่งขันในสนามนี้ไป ในสนามนี้นะครับเราจะได้เห็นเลยว่ารถแข่งหลายๆคันเนี่ยมักจะหลุดออกนอก track กันบ่อยนะฮะทั้งรถของเซบาสเตียนเวทเทลที่เจ้าตัวเพิ่งกลับมานะครับจากการหายไปเพราะอาการป่วย ก็เกิดรถหมุนแล้วไปชนเข้ากับกำแพงนะครับจนไม่จบการแข่งขันไป หรือจะเป็นในเคสของเควินแมกนูเซนจากทีมฮาร์ดก็มีจังหวะหลุดออกนอก track เช่นเดียวกันนะครับ ที่มันเป็นอย่างนี้นะครับก็เพราะว่าความที่มันเป็น street circuit เนี่ยระยะห่างระหว่างกำแพงกับบริเวณพื้น track เนี่ยก็จะมีค่อนข้างน้อยนะฮะหากหลุดออกนอก track ไปนิดเดียว ก็จะไปถึงพื้นหญ้าและบ่อกรวดได้เลย หรือในบางช่วงนะครับ track กับกำแพงก็อยู่ชิดกันเลย หากนักแข่งเผลอไปปีน curb เพียงนิดเดียวนะครับ แล้วก็ล้อรถไปเหยียบในบริเวณที่ไม่ใช่พื้น track นะครับ grip ที่มีก็จะหายไปทันที ส่งผลให้รถของพวกเขาเนี่ยหมุนได้ง่ายกว่าปกตินั่นเอง กลับมาสู่การแข่งขัน ผู้นำยังคงเป็นชาร์ล เลอแคร์ที่สามารถรักษาตำแหน่งเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นการตอกย้ำในเรื่องของความแรง และความลงตัวในรถแข่งเฟอร์รารี่อีกหนึ่งสนาม ซึ่งผมคงไม่ได้พูดเวอร์เกินไปใช่ไหมครับ เพราะว่ามันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วก็ต้องชื่นชมฝีมือของชาร์ล เลอแคร์ด้วย ที่ขับได้ perfect สุดๆเลยในสนามนี้นะฮะ ส่วนทางด้านของแชมป์โลกของเราอย่างแม็กซ์ เวอร์สตัปเปนแฟนๆของทีมแข่งกระทิงดุทีมนี้ก็คงต้องผิดหวังไปตามๆกันใช่ไหมครับ เพราะว่ารถของแม็กเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นในรอบที่ 39 นะครับ เกิดเพลิงไหม้ขึ้นที่ด้านหลังห้องนักขับ ซึ่งก็คือส่วนของเครื่องยนต์นั่นเอง โดยแม็กได้กลิ่นไหม้มาจากด้านหลังของเขานะครับทำให้เขาต้องเอารถเข้าข้างทาง เพื่อให้มาแชลนำถังดับเพลิง มาฉีดที่รถของเขาทันที ส่งผลให้แม็กต้องออกจากการแข่งขันไปอย่างน่าเสียดายเลยนะครับในสนามนี้ ซึ่งภายหลังเกมการแข่งขันนะครับทั้งแม็กซ์ เวอร์สตัปเปนแล้วก็คริสเตียนฮอร์เนอร์นะครับหัวหน้าทีมของ Red Bull Racing ก็ได้ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับว่าพวกเขาผิดหวังกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆ และจะต้องเร่งหาสาเหตุก่อนการแข่งขันสนามหน้าให้ได้ และรีบแก้ไขให้เร็วที่สุด ต้องบอกเลยว่าหลังจาก Honda ได้ถอนตัวไปนะครับเครื่องยนต์ตัวแรงของพวกเขาอย่าง Red Bull Powertrain ก็เริ่มมีปัญหาเข้ามาอย่างมากมาย ตั้งแต่สนามแรกของฤดูกาลที่แม็กไม่สามารถจบการแข่งขันได้รวมไปถึงทีมแข่งในเครือของพวกเขาอย่าง Alpha Tauri ก็เกิดปัญหาเพลิงไหม้ในจุดเดียวกับที่แม็กเจอในสนามนี้เลย กับเหตุการณ์ในสนามแรกในรถของเปียร์แกสลีย์ ก็ต้องมาคอยให้กำลังใจทั้ง2ทีมนี้กันต่อไปนะครับ เพราะปัญหาเกิดขึ้นทีๆขนาดนี้นะฮะต้องเป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆแน่นอน และมันอาจจะส่งผลต่อการป้องกันแชมป์ของแม็กด้วยในฤดูกาลนี้ และถึงแม้ว่าแม็กจะไม่จบการแข่งขันนะครับ แต่ทางเซอร์ชิโอเปเรสก็ยังคงคว้าโพเดียมมาให้กับทีมได้กับโพเดียมอันดับที่2นับว่าเป็นเรื่องดีๆของ Red Bull ในสนามนี้เลย ทางด้าน Mercedes ทั้งจอร์จ รัสเซลและ Lewis Hamilton ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะฮะ แม้ท่านเซอร์ของเราอาจจะมีบ่นไปบ้าง แต่ทั้งคู่ก็ยังเข้าเส้นชัยในอันดับที่ 3 และ 4 ได้หลังจบเกมการแข่งขัน และเป็นจอร์จ รัสเซลครับที่คว้าโพเดียมแรกภายใต้สีเสื้อทีมใหม่อย่าง Mercedes กับโพเดียมอันดับที่ 3 ในสนามนี้ ส่วนแมคลาเรนก็สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้ พวกเขาสามารถจบอันดับที่ 5 และ 6 ได้ ส่วน Alexander Albon ก็ทำผลงานได้ดีเกินความคาดหมายนะครับ แถมยังโชว์ฝีมือในการบริหารจัดการยางได้อย่างเหนือชั้น ใช้ยาง1ชุดลากยาวมาจนถึงรอบสุดท้าย แล้วค่อยเข้า pit เพื่อเปลี่ยนยาง และขึ้นมาเก็บ1คะแนนไปได้ในสนามนี้ แม้ว่าจะต้องออกสตาร์ทใน grid สุดท้ายก็ตาม จบการแข่งขันนะครับที่ออสเตรเลียกลางปีเฟอร์รารี่ก็สามารถเก็บสถิติชนะไปแล้ว 2 สนามจาก 3 สนามที่ผ่านมานะฮะ ชาร์ล เลอแคร์ก็ได้ขึ้นเป็นผู้นำในตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพกับคะแนนสะสม 71 คะแนน ทิ้งห่างอันดับที่ 2 อย่างจอร์จ รัสเซลอยู่ 34 คะแนนเลยทีเดียว และส่งผลให้คะแนนประเภททีมผู้ผลิตก็ขึ้นอยู่ในอันดับ 1 อีกด้วย และแน่นอนว่าเฟอร์รารี่ในปีนี้มีลุ้นแชมป์โลกอย่างแน่นอนทั้งประเภทนักขับและประเภททีมผู้ผลิต แฟนๆของม้าลำพองก็คงมีความสุขมากๆในการดูฟอร์มูล่าวันฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นนี่เป็นเพียงแค่ช่วงต้นของฤดูกาลเท่านั้น หนทางยังอีกยาวไกลมากๆ ก็ต้องมาคอยลุ้นคอยเชียร์กันต่อไปนะครับ โดยสนามหน้านะครับจะเดินทางเข้าสู่ทวีปยุโรปกันแล้วนะครับกับสนามที่ 4 ในประเทศอิตาลีในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้านี้ ก็ทุกคนก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ สุดท้ายทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเกมการแข่งขันในสนามนี้นะฮะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ เช่นเดิมก่อนไปฝากทุกคนกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของเราหน่อยนะครับ สำหรับช่วง Talk ในวันนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
As Charles Leclerc and wins the Australian Grand Prix.